มาอัปเดตโควิด-19 สายพันธุ์โอมิครอนหน่อยท่านผู้ชมนะฮะในขณะนี้เนี่ยรัฐมนตรีช่วยกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยนะฮะเขาเปิดเผยว่า ไทยเนี่ยพบผู้ติดเชื้อเนี่ยนะสำหรับสายพันธุ์โอมิครอนแล้วเนี่ยประมาณสัก8รายแล้วก็รอผลยืนยันอีก3รายซึ่งปกติเนี่ยที่ตรวจสงสัยแล้วก็น่าจะใช่หมดเลยโดยทั้งหมดเนี่ยเป็นการติดเชื้อมาจากต่างประเทศรัฐมนตรีช่วยเขายังบอกอีกว่าเชื่อว่าอีกไม่นานนี้ก็อาจจะพบการติดเชื้อภายในประเทศนะสำหรับสายพันธุ์โอมิครอนซึ่งเป็นธรรมชาติของโรคระบาดนะเขาบอกปิดกั้นได้ยากรัฐมนตรีช่วยยังย้ำอีกว่าต้องเร่งรัดการฉีดวัคซีนบูสเตอร์เนี่ยเข็ม3แล้วก็ต้องเคร่งครัดมาตรการโดยเฉพาะเทศกาลปีใหม่เนี่ยนะใกล้จะถึงนี้เนี่ยนะฮะจะมีการจัดงานเขาดาวประมาณสัก5จุดใหญ่ด้วยกันแล้วก็มีการสวดมนต์ข้ามปีอีกหลายจุดท่านผู้ชมต่อมานายแพทย์อุดมคชินทร์เขาเป็นที่ปรึกษาของสบคเขาให้สัมภาษณ์ถึงเรื่องของสายพันธุ์โอมิครอนเนี่ยที่ทำเนียบรัฐบาลเขาบอกว่าเป็นข่าวที่ดีนะณขณะนี้ที่องค์การอนามัยโลกเนี่ยนะฮะ WHO เนี่ยและก็ศูนย์ควบคุมโรคป้องกันสหรัฐเนี่ยนะฮะหรือ CDC เนี่ยนะครับยืนยันว่าเชื้อโอมิครอนเกิดไม่รุนแรงนะถ้าติดแล้วเชื้อมันจะไม่รุนแรงแต่ก็น่าเป็นห่วงเพราะว่าแพร่เชื้อได้เร็วกว่าสายพันธุ์เดลต้า 2-5 เท่าด้วยกันแต่เขาบอกว่าแต่ถ้าดูข้อมูลบ้านเราณขณะนี้เนี่ยตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ลดลงมาเรื่อยๆเนี่ยซึ่งเป็นตัวเลขที่น่าพอใจถือว่าประชาชนช่วยกันด้วยดีแต่อยากให้ดูข้อแตกต่างนิดนึงระหว่างบ้านเรากับยุโรปเขาบอกว่ายุโรปเนี่ยวัคซีนของยุโรปเนี่ยนะฮะเขาฉีดได้ประมาณสัก 80-90% แต่ติดเชื้อวันละ 30,000 รายส่วนที่เห็นชัดเลยเขาต่างจากเราคือไม่ได้เคร่งครัดเรื่องของมาตรการต่างๆโดยเฉพาะการสวมหน้ากากอนามัยซึ่งต่างจากคนไทยแน่นอนคนไทย 99% เนี่ยใส่หน้ากากอนามัยจึงอยากเตือนพวกเราเนี่ยอย่าชะล่าใจนะเพราะวัคซีนไม่ได้ป้องกัน 100% แต่เป็นพื้นฐานในการป้องกันทั้งนี้เนี่ยโควิดโอมิครอนเนี่ยนะฮะไม่รุนแรงส่วนหนึ่งก็ให้เครดิตเรื่องของวัคซีนเพราะมีการฉีดไปเยอะนะจึงอยากให้ช่วยประชาสัมพันธ์คนที่ยังไม่ได้ฉีดเนี่ยที่ยังลังเลอยู่เนี่ยยังไม่ฉีดเนี่ยขอให้ไปฉีดเขาบอกวัคซีนช่วยได้จริงๆถ้าไม่คิดถึงตัวเองก็ให้คิดถึงคนรอบๆข้างไว้แม้ท่านติดเนี่ยอาการก็จะไม่รุนแรงแต่ท่านเอาเชื้อไปติดคนอื่นเนี่ยโดยเฉพาะผู้สูงอายุอาจจะเกิดอัตราการตายสูงท่านผู้ชมนะฮะเขาบอกว่าอย่างนี้เขายังบอกอีกว่าเราหนีโอมิครอนไม่ได้แน่ขณะนี้เนี่ยมี8รายแล้วนะและกำลังจะมีเข้ามาอีกอย่างเช่นประเทศเกาหลีเนี่ยคนที่ติดโอมิครอนไม่ได้เดินทางไปต่างประเทศเลยนะแต่เกิดจากภายในเพราะมีการกลายพันธุ์ของเชื้อและโอมิครอนแพร่ไปกว่า60ประเทศทั่วโลกแล้วณขณะนี้และยิ่งแพร่เชื้อไปเร็วกว่าเดลต้าด้วยอย่างเช่นปีที่ผ่านมาเนี่ยการแพร่เชื้อของอัลฟาเนี่ยนะก็ประมาณสัก 80-90% ใช้เวลาไม่ถึง6เดือนก็กลายพันธุ์เป็นเดลต้า ฉะนั้นถ้าเราไม่ระวังนะโอมิครอนจะมาแทนเดลต้าอย่างแน่นอน สิ่งที่ป้องกันได้จริงๆคือวัคซีน พฤติกรรมของตัวเราเองเนี่ยใส่แมสล้างมือบ่อยๆยิ่งเข้าใกล้เทศกาลปีใหม่เนี่ยเป็นเรื่องที่น่าห่วงอยากให้ไปเที่ยวมีการจัดงานแต่ก็ต้องระวังผู้สื่อข่าวเขาถามไปต่อท่านผู้ชมนะฮะว่าการกลายพันธุ์ระหว่างเชื้อเดลต้ากับโอมิครอนเนี่ย อาจจะมีการแลกเปลี่ยนสายพันธุกรรมไหมจนเกิดเป็นลูกผสมหรือไฮบริดขึ้นได้ไหมหรืออาจจะทำให้เชื้อรุนแรงขึ้นหรือไม่นายแพทย์อุดมเขาตอบว่ามีความเป็นไปได้แน่นอนนะแต่การกลายพันธุ์เนี่ยจะต้องมีการแพร่เชื้อออกไปถึงกลายพันธุ์ได้ยิ่งแพร่เชื้อมากจะยิ่งมีโอกาสกลายพันธุ์ได้มากแต่ถ้าเราตัดขั้นตอนไม่ให้มีการแพร่เชื้อกระจายได้ โอกาสการกลายพันธุ์ก็จะลดลงซึ่งเป็นหลักการทางการแพทย์อยู่แล้วแต่ถ้าเราช่วยกันตามมาตรการสาธารณสุขเนี่ยจะเป็นการช่วยลดและป้องกันไม่ให้กลายพันธุ์ได้ด้วยท่านผู้ชมนะฮะณขณะนี้ก็อัปเดตสถานการณ์คร่าวๆของโอมิครอนประมาณนี้ครับท่านผู้ชมจะไปไหนมาไหนก็ต้องระวังดูแลตัวเองอย่างเคร่งครัดนะครับสู้ๆครับขอบคุณครับ